ผมเห็นแล้วผมชื่นใจจริงๆนะเนี่ย
<laughs> เอาลูก
พี่ก็ไม่ยอม
<laughs>
คนสูงอายุเนี่ยผิวมันใช้มานานแล้วใช้ผิวมา58ปีตอนเราเป็นเด็กอะตั้งแต่10ขวบ20ขวบจนถึง25เนี่ยมันถึงพีคของมันอะผิวมันจะใสตึงไปหมดเลยแล้วหลังจากนั้น30 35 40มันก็จะเข้าวัยทอง <coughs> ผิวจะเปลี่ยนนะครับผิวก็จะมีกระมี สีมีความด่างดำความแห้งความร่วงโรยความยานความเหี่ยวความเฉาแล้วก็ตกลงมาด้วยเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เรา ผมพยายามค้นคว้าเรื่องเกี่ยวกับไขมันนะครับมาทั้งชีวิตตั้งประมาณ30กว่าปีก็ได้เอามาใช้ ในกรณีของพี่อ้อยเนาะ
ค่ะ
พี่อ้อยก็ มาหาผม ด้วยเหตุผลว่า
ก่อนที่จะมาทำอะค่ะก็ได้ศึกษาประวัติของคุณหมอว่าคุณหมอมีความชำนาญในด้านไหนซึ่งคุณหมอก็แบบ
ครับ ครับ
เป็นคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญมาตั้งแต่เป็น nobody จนกระทั่ง
Nobody ตอนนั้นหนุ่มๆ
ค่ะจนกระทั่งเป็น somebody แล้วค่ะ
<laughs> Somebody แก่ๆ
ค่ะแล้วก็เหมือนกับประมาณว่า เคยได้อ่านนะคะว่ามีคนไทยคนหนึ่งไปทำตาไปทำศัลยกรรมเกี่ยวกับตาที่ญี่ปุ่น แล้วก็ปรากฏว่าคุณหมอบอกว่าเธอเป็นคนไทยค่ะคุณหมอที่ญี่ปุ่นบอกว่าเธอเป็นคนไทยใช่ไหมถ้าเธอเป็นคนไทยเนี่ยไปหาคุณหมอชลธิศดีกว่าเขาเป็นแบบ
<laughs> คุณหมอที่ญี่ปุ่นเนาะ
อันดับหนึ่งของเอเชียอะไรอย่างเนี้ย
โอ้หมอญี่ปุ่น
เขาพู
รู้จักผมป่ะ
ดอย่างนั้นเขาบอกว่าเธออยู่เมืองไทยใช่ไหมก็ไปหาคุณหมอชลธิศดีกว่าเพราะว่าถ้าฉันทำเนี่ยก็จะออกมาเป็น Japanese look อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
อ๋อครับ
ใช่
แต่ผมก็ไม่ได้รู้จักหมอญี่ปุ่นคนนั้นเนาะแต่ว่าโชคดีที่
ค่ะ อาจจะเป็นว่า reputation ของคุณหมอเนี่ยทำให้
อ๋อครับ
คุณหมอคนญี่ปุ่นคนนั้นเนี่ย ได้รู้จักคุณหมอ
ครับก็มีหลายรายที่หมอญี่ปุ่นติดตามผมเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มี ช่องทีวีของญี่ปุ่นก็มาทำเรื่องราวเกี่ยวกับผลงานของผมเป็นเรื่องราวที่ทางวิชาการ กรณีของพี่อ้อยเนี่ยก็ ทำอะไรหลายอย่างแต่ผมไม่กล้าบอกนะแต่สิ่งหนึ่งที่เราทำให้ก็คือแปลงสภาพผิวจากผิวผู้สูงอายุ 50-60 เนี่ยนะครับอันนี้ก็คือภาพผิวหน้านะที่ร่วงโรยนะครับแล้วก็เฉาแล้วก็ สีสันมันไม่มีแล้วเราก็ใช้ไขมันนะครับหน้าท้อง มาฉีดให้แต่นี้ไขมันที่หน้าท้องเนี่ยมันก็มีคุณสมบัติพิเศษของมันก็คือ ตัวมันเองก็มีไขมันด้วย ในนั้นมีเยื่อไขมันด้วยนะครับแล้วก็มีสเต็มเซลล์อยู่ด้วย สิ่งที่เราปลูกเข้าไปในนี้ จะ ทำให้ผิวเนี่ยแปลงสภาพ จากผิวคนแก่มาเป็นผิวที่อ่อนเยาว์ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราทำได้สำเร็จจริงๆสำเร็จมาหลายปีแล้วเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้เผยแพร่ ทีนี้ในกรณีอย่างผมโชคดีอะที่ได้เจอพี่อ้อยเขาแล้วก็ผมก็เห็นว่าทีแรกจะฉีดให้นิดเดียวก็เลยฉีด หมดเลยแล้วก็เตรียมด้วยไขมันด้วยวิธีพิเศษ
การจะทำศัลยกรรมอะคุณหมอถ้า เราได้หมอที่ไม่โอเคอะหน้าเราจะไม่ใช่หน้าเราแล้วมันจะเป็นหน้าอะไร
เอ้านี่ก็ไม่ใช่หน้าพี่นะหน้าเปลี่ยนไปแล้ว <laughs> หน้าเปลี่ยนไปแล้วอะ
มัน มัน ไม่ค่ะมันอาจจะได้หน้าที่แบบว่าหน้าใหม่หน้าใหม่แต่ว่ามัน
อ๋อ ที่มัน distort
อะฮะมันไม่โอเคกับเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จะบอกว่าชอบมากหน้านี้
มันมี distortion ครับ เมื่อกี้เดินเข้ามาผมจำพี่ไม่ได้เลย
ค่ะ
<laughs> ผมมีความสุขตรงไหนรู้ไหมสุขที่งานออกมาดี ผมไม่ได้ สุขเพราะผมได้เงินนะผมไม่ได้คิดเงินเพิ่ม แต่ว่างานที่ออกมา เขาสุขผมสุขกว่าพี่เขาอีกเพราะพี่เขายิ้มตลอดเวลานะ
ค่ะขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
ผมก็ตกใจนะว่าเดินเข้ามาหาพี่เมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี่ย ผมจำพี่แกไม่ได้ จำได้นิดเดียวตรงรอยยิ้มนั่นแหละ <laughs> นะครับก็ เป็นคลิปทางเรื่องของนวัตกรรมใหม่ ของวงการศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าต้องขอขอบคุณพี่นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ